สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันอีกตามเคยนะคะ สาวสว่าง ช่วงเบรกสุดท้ายแล้วทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือว่าเวลาน้อยลงแล้วเนาะค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็คือเฮ็ดงานแบบบ่เครียดแล้วก็บ่ซีเรียสนะคะ เพราะว่างานรู้สึกว่าเครื่องมีปัญหาเฮาก็เลยได้แบบว่าเฮ็ดงานชิลๆซอยเล่นนั่นเล่นนี่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ด้วยที่ว่าสาวสว่างได้มานั่งคุยมื้อนี้เนาะมันก็มีคำถามแบบสิว่าคำถามเก่าๆเดิมๆก็ได้นะคะ แต่ว่าก็หลายคนหลายปากหลายคนหลายความเว้าเนาะค่ะ ความคิดมันก็สิออกมาแตกต่างกัน ก็เลยมาเว้าให้ฟังนะว่า เป็นจั่งใดมาจั่งใดนั่นเองเนาะ เพิ่นก็มาถามเนาะว่า อันสาวสว่างเจ้าอายุเท่าใดเนาะค่ะ อันข้อยก็สิตอบไปเลยว่า ข้อยอายุบ่ ก็สี่สิบแล้วทุกคนสี่สิบเต็มๆแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าอายุเจ้ายังน้อยเจ้าเจอประสบการณ์หนักปานนั้นติในชีวิตของเจ้า อย่าถามว่ามันหนักหรือมันเบา ถามว่าตั้งแต่เกิดขึ้นมาเป็นคนน่ะ เจ้าเจอเจ้าผ่านอิหยังผ่านด่านอิหยังมาแหน่ดีกว่าไหม เพราะว่ากับข้อยตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะทุกคนมันมันก็มีเรื่องราวหลายอย่างเนาะ มันให้ detail บ่ค่อยได้หลาย แต่ก็คือ ข้อยต้องสู้กับมันเนาะค่ะ เรื่องราวดีๆมันก็มีเรื่องราวที่แบบว่ามันแบบมันสะสมมาโดนจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็อยู่ที่ว่า เออ ณ ช่วงเวลาชีวิตของเราช่วงใดนั่นเอง แต่ช่วงเด็กน้อยนี่เราก็ บอกคักๆโลดเราก็สิเจอแบบคือ ความสุขแบบที่แบบใสสะอาดเนาะเขาเอิ้นแบบนั้นเด็กน้อยเนาะ พออายุช่วงหนึ่งมาวัยทำงาน ทำงานแล้วก็อ่ะวัยครอบครัว พอมีมาช่วงนี้แหละทุกคนเรามาอยู่กับครอบครัวนี่ล่ะแต่งงานมาแล้ว เรื่องที่เราต้องคิดให้รอบคอบมากที่สุดก็คือเรื่องที่เราสิอยู่จั่งใดให้อยู่ได้นำกัน อยู่ได้นำกันแล้วบ่พอ เรื่องค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย สิแม่นชนชาติใดก็ตามนะ อันนี้เว้าให้ฟังคักๆโลดว่า เออเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ่แม่นว่าท่านใดท่านแบบว่าคิดเอาง่ายๆเนาะ เพิ่นก็ว่า เอ้า เจ้าเป็นหยังคือเจ้าไปคิดหลายแท้ผู้อื่นเขาก็เป็นคือกันตั่ว อ่า เพิ่นก็เป็นอยู่นะคะ แต่ อย่าลืมว่าการที่เราสิไปสวมรวมผู้อื่นว่าเป็นคือกัน เพิ่นเป็นคือกันในข้อใดเนาะค่ะ เพราะว่าสาวสว่างนี่ก็มีข้อแม้ของเจ้าของอยู่คือกันเดะ ว่าแต่เราแบบเฮ็ดงานเฮ็ดงานหลายก็จริง แต่ว่า ด้วยความที่เฮ็ดหลายเราก็มีความทั้งสุขแล้วก็ปนทั้งความทุกข์ไปนำนั่นล่ะทุกคน แต่ว่าการงานของสาวสว่างนี่เลือกหลายบ่ค่อยได้ ถ้าเลือกหลายก็คือเราต้อง ยอมนะคะ ยอมเสียสละทั้งเวลาส่วนหนึ่งก็คักเลย ไปไปเรียนอย่างเดียว เรียนแบบบ่ต้องถามเลยว่า limit เจ้าส่ำใด เพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ การที่เรามองให้ถึงถึงจุดมันอีหลีอย่าถามแค่ว่าอ่าประสบการณ์เราอายุส่ำใด บางคนยังน้อยประสบการณ์เขามันหลาย มันแยกออกบ่ได้ดอกทุกคน ตัวนี้เว้าให้ฟังคักๆเดะ ส่วนน้อยเนาะค่ะที่ข้อยจะได้ยินคือคนที่เขาเจ้าสิมาเปิดเผย แม้กระทั่งการเรียนรู้ชีวิตทางนี้ หรือว่าการใช้กินอยู่ทางนี้เนาะ เพราะหยัง เพราะการที่เรามานั่งคุยกันในลักษณะนี้นั้น มันมีข้อแม้อยู่เดะทุกคน มันมีขอบเขตของความเป็นส่วนตัวเนาะค่ะ ถ้ามันออกเหนือจากความเป็นส่วนตัวไปแล้วน่ะ มันก็คล้ายๆกันกับว่า เออ มันบ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้แล้ว อืม นี่ล่ะ คือเขาเจ้าคิดว่ามันละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเกินไปจั่งซี้เนาะ กับข้อยข้อยบ่คิดว่ามันละลาบละล้วงแล้วทุกคน อันใดคือข้อดีข้อเสียนะคะเราก็มาแชร์แบ่งปันกันดีกว่า ถ้ามันบ่ดีซุมเจ้าก็เตือติเตือนข้อยได้ ถ้ามันดีซุมเจ้าก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะค่ะ นี่คือข้อที่สาวสว่างได้เห็นแล้วก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์เรื่อยๆการใช้ชีวิตทางนี้นะคะ อันด้วยบางเทื่อข้อยสิเว้าเป็นภาษาแบบภาษาอีสานโดยตรง บางเทื่อข้อยก็อยากใช้ภาษากลาง มันก็ต้องเบิ่งว่ามื้อใดมันเหมาะเหมาะสมเนาะค่ะ ช่วงใด แล้วแต่สถานการณ์ เพราะสถานการณ์ ณ ตอนนี้ข้อยอยู่น่ะข้อยอยู่ อั่น อยู่ในบริษัท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ มันเจาะจงเรื่องเวลา ข้อยเว้าได้เร็วที่สุดก็คือภาษาเจ้าของนี่ล่ะ ภาษาพื้นบ้านเรานี่ล่ะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่บ่ค่อยได้เข้าใจภาษา อั่น ภาษาอีสานปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะ ขนาดเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็มานั่งรับฟังเนาะค่ะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจหลายเรื่องต่อหลายเรื่องเนาะ สาวสว่างได้คุยไป แต่บอกเลยว่าข้อยเจอมานี่เนาะ มันก็เป็นปัญหาที่แบบเขาเรียกว่าทุกคนต้องพ้อนั่นแหละ อ่า เบสิกของการใช้ชีวิตพื้นฐานชีวิตอีหลี ทั้งเรื่องทั้งแบบว่าการความเข้าใจของเรา การปรับตนโต การไปทำมาหากินที่แบบว่าเราบ่ได้อยู่กับคนประเทศเดียวกันจั่งซี้ อืม เราต้องเพิ่มเติมคือว่าเราต้องกล้านะ กล้าที่จะบุก กล้าที่จะลุย แม้แต่ต้องเฮ็ดงานผู้เดียวก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจพูดคุยกับผู้อื่นพร้อม บ่แม่นว่าอมพะนำเด้ทุกคนห้ามอมพะนำเป็นเด็ดขาด มาอยู่เมืองนอกอมพะนำปุ๊บจะเสียเปรียบเขาทันที อย่าหาเฮ็ดเด้อจ้ะ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยได้มานั่งคุยจั่งซี้ตลอด แต่ว่าบางเทื่อน่ะข้อยก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้ามื้อใดต้องได้ออกไปแล้วเราบ่ได้อยู่ผู้เดียว การที่เราสิเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปออกไปนี่ มันก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะ ถ้าไปเจอคนหมู่หลายจั่งซี้ก็ความส่วนตัวเขาก็ต้องการสูงจั่งซี้เนาะเราสิไปคุยคุยบางเทื่อนั้นเขาก็บ่พอใจจั่งซี้อืมก็ต้องเพลาๆเนาะค่ะ เวลาสาวสว่างออกไปข้างนอกจั่งซี้ก็คืออ่ะเฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดได้เว้าได้ก็ส่ำเว้าได้นั่นล่ะอืมเนาะค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆอีหลีเดะทั้งสนับสนุนในการที่มารับชมแล้วก็มารับฟังเนาะค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะแชร์เนาะกดไลค์กด Subscribe ทุกๆอย่างเลยบ่แม่นว่าทางเพจบ่แม่นว่าแต่ทาง Facebook หรือว่าทางใดก็ตามนะคะ ทุกคนค่ะนั่งทางนี้โดยตรงพร้อมเนาะค่ะทาง YouTube อืมจั่งใดข้อยก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าบ่มีซุมเจ้าหนุนหลังข้อยก็บ่มีสามารถที่จะสามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ของข้อยออกไปได้ เพราะมันต้องมีคนที่คอยรับฟังเราอีหลีนะคะ อีหลีตัวนี้น่ะถ้าบ่แม่นซุมเจ้ามารับฟังนี่ข้อยก็บ่รู้จักว่าจักข้อยสิเล่าเรื่องแต่ละมื้อนี่ให้ไผฟังได้ อืม เก็บไว้อมพะนำไว้ก็บ่ได้นะมันอึดอัดเดะมาอยู่เมืองนอกฤดูกาลก็เปลี่ยนดู๋ดู๋มืดคือคืออีกแล้วทุกคนนี่ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะแปดโมงครึ่งบ่ทันได้สว่างเก้าโมงเริ่มแบบรำไรแหน่จักหน่อยสิบเอ็ดโมงนี่รู้สึกว่าเออเป็นพอฮู้ๆนี่อ่ะเตรียมตัวออกเฮ็ดงาน ถ้าผู้ใดอยู่เมืองนอกได้ถือว่าเก่งขอบอกเลยว่าเก่งอีหลี เพราะหยังบ่เขาบ่ว่าเจ้าของบ่ว่าหยังว่านั่นเด้ทุกคน เพราะว่ามัน stress อีหลีมันแบบเครียดโรคเครียดมาเลยเป็นที่แรกนะถ้าซุมเจ้าเข้าใจในการใช้ชีวิตทางนี้แล้วซุมเจ้าสิรู้จักเลยว่าความหมายของข้อยคืออิหยังนั่นเอง เออ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยมานั่งเว้าสู่ฟังจักหน่อยซะก่อน <coughs> ประสบการณ์นั้นมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะคะทุกคน มันขึ้นอยู่กับช่วงใดที่เจ้าเจอบทบาทอิหยังแล้วก็มันแบบคือเฮ็ดให้เจ้าแบบต้องคิดได้หลาย ต้องพยายามแบบเฮ็ดหยังให้รอบคอบ ต้องสุขุมเยือกเย็นก็มา ตรงนั้นล่ะคือเขาเอิ้นว่าประสบการณ์ในช่วงเวลาของชีวิตของเจ้า อืมสิเป็นช่วงใดก็ตาม สิน้อยเท่าใหญ่ก็ตอนใดก็ได้ ถ้าเจ้าเว้าได้เบิดคุเรื่องก็หมายถึงว่าเจ้าสามารถแชร์แบ่งปันได้เบิดนะคะ โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวข้อยก็สิได้เริ่มเตรียมตัวแล้ว เบรกสุดท้ายแล้วก็ฟ้าวแล่นละบาดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ให้ผู้อื่นหมู่พวกเขาเจ้าก็มานี่มาเปลี่ยนกัน นี่ล่ะค่ะ มาอยู่นี่อย่านิ่งอย่าอย่านั่งนิ่งๆเด้อทุกคน มาอยู่ทางนี้เราต้องขยันเราต้องรู้จักมักหามักได้นะ ขี้ตักมักได้ต้องมีนะคะ บ่แม่นแค่ว่าหาเป็นแล้วก็ใช้อย่างเดียว เพราะการใช้ทางนี้เราต้องรู้ว่าเพื่อเพื่ออนาคตทางหน้าบ่แม่นว่าเพื่อเก็บดอกทุกคน เก็บน่ะมันคงสิบ่ได้ใช้เก็บดอก มันเป็นการที่วางแผนไว้ตลอด ทุกๆวันต้องมีการวางแผน ถ้าบ่ได้วางแผนเจ้าก็บ่รู้จักว่ามันสิเกิดหยังแหน่ แต่ขนาดฤดู ฤดูกาลเจ้าก็ยังคาดคะเนบ่ได้ บางมื้อฝนตกลมพัดวูดวดอยู่ซั้น บางมื้อก็แฮ่งแดดเผา เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะ เนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้สาวสว่างต้องขอตัวแล้วทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว